ห้ามจับแก้วใช่ไหม
ครับ ครับ
ถ้าได้เอาไปเลย
ไม่จับแก้ว
อันนี้ให้100เลย ดูนะ ห้ามจับแก้ว ได้เอาไปเลย เป็นไงล่ะ
อ๋อต้องเอาออกมาแล้ว
เฮ้ย
ไม่เชื่อดู
โอ้โห ให้1,000เลย
เฮ้ย ห้ามจับแก้ว เฮ้ยพ่อทำได้เหรอ
ได้
พ่อทำได้ไปเลย220
อย่างง่ายๆพี่ตอง
นี่ไงพ่อได้และคุ้มด้วย